ดีใจค่ะ ยินดีมากค่ะ ที่ได้มารับอีกครั้งหนึ่ง เพราะที่รับไปครั้งที่แล้วก็มีคนติดตามอยู่พอสมควรนะคะ แล้วตอนนี้ที่มาออกวันนี้อยากมีสินค้าใหม่มามามาโชว์ด้วยค่ะ มามาแนะนำค่ะนำเสนอว่าของเราใช้ดีนะคะ สมุนไพรล้วนๆค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เราได้ผลิตสินค้าใหม่ตัวนี้ออกมา คือมีความต้องการยังไงบ้างคะ
ก็ปกติวันวันหนึ่งอ่ะเราอ่ะทุกวันอ่ะคนทุกคนต้องอาบน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องใช้สบู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยเราต้องซื้อสบู่เองประจำอาทิตย์หนึ่งหลายหลายเอ่ออาทิตย์หนึ่งบางครั้งก็จะหมดไวหน่อยนึงนะคะคือเราก็เลยต้องการเอออย่างนี้ทำเองคิดไอเดียเองดีกว่าว่าอยากทำสบู่ขึ้นมาอยากจะบริการประชาชนที่มีเงินไม่ไม่เยอะไม่ต้องถึงราคาแพงสองร้อยอะไรก็ได้คือไม่ถึงร้อยก็ซื้อได้ค่ะ
พูดถึงสรรพ
แล้วก็สวยด้วยค่ะ
สบู่ตัวนี้นี่ช่วยให้ผิวเรามีเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
กระจ่างใสค่ะแล้วก็เอ่อคนที่ผดผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยก็จะบรรเทาก็คือจะหายไปค่ะก็คือมันจะยุบอันนี้คือที่ที่กล้าพูดก็คือใช้เองค่ะใช้เองค่ะ
สบู่ สบู่ของเราเป็นใช้เป็น body หรือว่าเป็นหน้า
หน้าค่ะจะใช้ body ด้วยก็ได้นะคะก็ขาวค่ะ
ส่วนผสมหลักของเรามีอะไรคะ
มีอ่ะมีอ่ะโดยจุดขายของเราคือคือทองคำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมแครอทน้ำน้ำผึ้งเอ่อสับเอ่อมะละกอเอ่อทับทิมฟักข้าวขมิ้นค่ะหลายอย่างเลยค่ะ
อันนี้คือวางจำหน่ายหรือยัง
เยอะมาก จำหน่ายแล้วค่ะตอนนี้กำลังจะส่งออกเมืองนอกเหมือนกันค่ะ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็พอก็ใช้ดีนะคะตอนตอนนี้ก็เอ่อมีสั่งต่อเรื่อยๆค่ะค่ะ
ค่ะ ได้ข่าวมาว่าเราเคยประกวดอะด้วย ตอนหลังจากที่รับรางวัลเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ที่ประกวดเทวีศรีสยามนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ที่ไปก็ได้รางวัลนะคะ
อา
<laughs> ต้องขอบคุณสื่อนะคะที่แบบแนะนำแล้วมีคนโหวตให้เยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ตรงจุดนี้นี่เราได้นำรางวัลมาต่อยอดกับธุรกิจเราอย่างไรบ้างคะ
ได้ ก็เอาจุดไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นจุดขายของเราด้วยค่ะสบู่ที่เราใช้เองแล้วก็แนะนำนางงามที่ใช้เองแบบนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากใช้สบู่ของเราสามารถติดตามหรือว่าสั่งซื้อหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ได้ทางเพจเลยค่ะเพจเอ่อเราเราส่งไปแล้วนะในเพจใช่ไหมเพจ
W W and J
ดับเบิลยู เอ็น เจ
W and J Official Thailand แล้วก็บุญทลิก Official ครับผม
อันนี้ขอแนะนำนี่ลูกชายนะคะลูกชาย
ค่ะ
เออก็ให้ทำเอ่อสบู่ต่อแล้วก็ถ้าสายตรงหาได้เลยแล้วก็ตอนนี้สมัครตัวแทนนะคะเอ่อตัวแทน
เปิดรับสมัครตัวแทน
ค่ะ
ครับ
กำไรดีนะคะ <laughs>